อรัญญาชาแนลพาทุกคนไปที่ปราสาทที่จังหวัดจันทบุรี นั่นก็คือเลอเจ้าจันท์เป็นคาเฟ่สไตล์ยุโรปทุกคนดูสิจ๊ะสถานที่นี้คือคาเฟ่นะจ๊ะ ข้างในค่อนข้างที่จะหรูหราหมาเห่ามากเลยจ้ะทุกคน วันที่เราไปเป็นวันหยุด น่าจะตรงกับวันอาทิตย์จ้า เลอเจ้าจันท์มีค่าเข้าที่ หนึ่งร้อย บาททุกคน ค่าเข้า หนึ่งร้อย บาทสามารถนำเอาคูปองนั้น ไปแลกเป็นเมนูอาหารเครื่องดื่มได้ที่ชั้นสองนะจ๊ะ เราซื้อตั๋วแล้วเราเดินเข้าไป ข้างในบรรยากาศว้าวๆเลยแหละทุกคน ห้องน้ำอยู่ด้านในนะจ๊ะ แล้วสถานที่ถ่ายรูปใครที่ชอบถ่ายรูป มุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายทุกคน ภายในห้องโถที่เรามาสั่งชากาแฟโดยเอาคูปองสั่งไว้แล้วก็เดินรอบๆ ต้องแวะไปที่ไปทางจันทบุรี ก็อย่าลืมแวะไปเก็บภาพสวยๆ กับคาเฟ่เลอเจ้าจันท์ตอนนี้ได้รับความนิยมใครไปต้องแวะทุกคน เลอเจ้าจันท์คาเฟ่สวยหรูดูดี สไตล์ยุโรปที่ถ่ายภาพเยอะมากๆ มีแต่มุมสวยๆ แวะไปเก็บภาพกันนะจ๊ะ อรัญญาชาแนลรับประกันว่าทุกคนประทับใจจ้า ฝากด้วยนะจ๊ะ เลอเจ้าจันท์